สาธุ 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 ข้าพเจ้าอคธโมยุทธนาทองดี ขอกราบนมัสการองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ณ วัดพระธาตุลำปางหลวง ขอกราบนมัสการองค์พระเจ้าล้านทอง โปรดรับการภาวนาศีลของข้าพเจ้าอคธโมยุทธนาทองดีไว้ด้วยเทอญ เทพเทวดาทั่วสากลโลก เทพเทวดาที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า เจ้ากรรมนายเวรพ่อเกิดแม่เกิดบิดามารดาพระธาตุจอแฮประจำปีเกิดของข้าพเจ้าและทุกๆพระธาตุ พระภูมิพระพรหมเจ้าที่เจ้าทางแม่ธรณีแม่คงคาท่านท้าวสุวรรณท่านยมบาลท่านยมทูตเจ้าแม่กวนอิมพระพิฆเนศญาติผู้ล่วงลับทุกผู้ทุกคนที่อยู่ก็ดีที่จากไปก็ดี พี่น้องที่รักในประชาธิปไตยที่อยู่ก็ดีที่จากไปก็ดี ลูกเต้าเหล่าหลานสัพพเวสีสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ได้รับบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ของข้าพเจ้าอคธโมยุทธนาทองดี ไว้ด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ สุดยอดครับพี่น้องจ๋าณวัดพระธาตุลำปางหลวงครับพี่น้อง สุดยอด มองเข้ามาในทะลุเข้าไปข้างใน ด้านหลังก็จะมีด้านศาลามีสองศาลานะครับศาลานี้จะมองเห็นองค์พระธาตุกลับด้านนะครับ แล้วก็มีด้านในนู่นนั่นห้ามสุภาพสตรีขึ้นนะครับ แต่ข้างในนี้อันนี้ดูได้ทั้งหมดเลยครับ ก็จะเห็นองค์พระธาตุกลับหัวมีสองที่ครับ ด้านหน้ากับด้านหลัง